นั่นโอ้ยจับปูนะคะเป็นๆเลยนี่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 เอาใส่ถุงใส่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 
พุ่นน่ะไตหลายๆ อุ้ยหลายๆพุ่นน่ะพุ่นพุ่นน่ะไตมาพุ่นน่ะไตงงๆอยู่พุ่น
ใส่มา บอบอพี่ใส่ถุงเลยพี่ใส่ถุงเลย อ่ะ
พุ่นน่ะไตมาเต็มอยู่
อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลยพี่ตัวใหญ่มากนี่นี่นี่ใกล้ๆเลยหนึ่งสองสาม อุ้ย
<laughs> มันสู้
มันสู้
เออ
มันสู้ หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งจังแต่มันงับงับพุ่นน่ะ
สองสองหนึ่งสองสาม
มันงับมันสู้
มันสู้ ไปนู่นแล้ว
มันสู้มันสู้
เอามันดีดขึ้นมาบนบกเอามันดีดขึ้นมาบนบกเอามันดีดขึ้นมาดีดขึ้นมา ลุ้น เอาหน้ามันจับทีเดียวเอง งับงับ เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามมาถุง ถุงใส่ถุงถุงใส่ใส่ใส่โอ้โหได้แล้วนะคะตัวเริ่มเลย เดี๋ยวถอดถุงเท้าก่อนเดี๋ยวไปด้วยแล้วกัน
แต่ละตั้งเอามันเงียบๆอยู่นี่หรอ
เดี๋ยวถอดรองเท้ากันน้ำเย็นน้ำเย็น
บ่เย็นบ่เย็น
มาเย็นเอา ทุกคน มาแล้ว
เอาว่าหันใต้หลายๆลงมาหันบ่เห็น
อันนี้ไปนี่ไม่ได้ไปจับนะไปถือถุง แล้วจะถือถุงให้ มา
ว่าหันคือไตหลายๆไปใส่หมด
อู้ มาเอาถุงมา เอาถุงมา ได้มานะคะไหนไหน
บัดลงมาก็บ่เห็นแหม
นี่ ได้สองสามตัว โอ้ย
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเลยเอาเลยเอาเลย
นี่
นี่นี่นั่นน่ะใต้หินอยู่ใต้หินใต้หินใต้หิน ใต้หิน แมปนี่ โอ้ยในน้ำมีปลาในนามีปูโอ้ยไม่ใช่ในน้ำมีปูโอ้ย เจ็บเท้า
ว่าหันคือไตหลายหลายบัดลงมาบ่เห็นมัน
เออ
ลงมาเนี่ย
เอาแค่นี้กันนะคะ